ปัจจุบันการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้รับความนิยมสูง โดยเฉพาะเรื่องการให้อาหารที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมเพื่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง อย่างไรก็ตามเจ้าของมักประสบปัญหาเรื่องเวลาในการให้อาหาร ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จึงมีการพัฒนาเครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยตั้งเวลาปริมาณอาหาร แจ้งเตือนเมื่ออาหารใกล้หมด และตรวจสอบสถานะเครื่องแบบเรียลไทม์ ทำให้การดูแลสัตว์เลี้ยงสะดวกยิ่งขึ้นและช่วยส่งเสริมสุขภาพสัตว์เลี้ยงอย่างต่อเนื่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมของพวกเรามีชื่อว่ายาดมคือโป๊ยเซียนค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าโครงงานที่พวกเราทำมีชื่อว่าเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ เค ไนน์ Feeder ค่ะ นะคะ โครงงานนี้นะคะจะเหมาะกับกลุ่มบุคคลที่แบบ ไม่มีเวลาให้อาหารสุนัขเป็นเวลาแต่ต้องการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไรต่างสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ก็คือ ต้องการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแต่เราไม่มีเวลาแล้วก็ ให้อาหารเขาได้ตรงเวลานะคะ ก็เลยต้องหาตัวช่วย เราก็เลยผลิต สิ่งสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตอบสนอง กลุ่มคนที่ต้องการแก้ปัญหาในจุดนี้นะคะ จุดเด่นของโครงงานนี้นะคะ ก็คือ สามารถที่จะให้อาหารสุนัข ตามปริมาณที่เหมาะสม และก็ เราสามารถที่จะ ควบคุมปริมาณอาหารหรือว่าต้องการให้ปริมาณอาหารเท่าไหร่ สัตว์เลี้ยงของเราถึงจะอิ่มแล้วก็สุขภาพดีค่ะ แล้วก็หากอาหารของเราเนี่ยใกล้จะหมดหรือว่าสัตว์เลี้ยง กินไม่อิ่มนะคะ เราก็สามารถแบบ เติมให้เขาได้ตามจำนวนที่กำหนด แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่ออาหารใกล้จะหมดด้วยค่ะ จะทำให้เราทราบนะคะว่าอาหารเนี่ยเหลือปริมาณเท่าไหร่ เราต้องต้องเติมไปประมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเหมาะสม นะคะ แล้วก็ การแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนในระบบแบบ real time เลยนะคะ เราสามารถดูได้แบบ real time เลย จะไม่มีการแจ้งเตือนแบบ delay หรือย้อนหลังนั่นเองค่ะ ก็จุดเด่นของเราก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ เราก็ยกมาพูดในเรื่องที่แบบ เด่นๆนะคะ ก็เด่นๆก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดปริมาณอาหาร การแจ้งเตือนที่ ถูกต้องและแม่นยำนะคะ ทั้งแบบ real time การ delay ก็คือจะน้อยมากๆ หรือแบบแทบจะไม่มีเลยนะคะ และเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะก็มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เล็กมากไม่ไม่ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่ เล็ก เล็กเล็กมากไม่ได้มีขนาดที่เล็กเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือขนาดกลางๆก็คือ ถ้าเราวางไว้ในบ้านหรือว่าที่พักที่ทำงานเราก็สามารถวางไว้ได้นะคะ ไม่ได้แบบ มีปัญหาหรือว่ากินพื้นที่อะไรยังไงนะคะ ก็คือ ในส่วนของโครงงานเนี้ย ก็มีจุดเด่น หลักๆประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกระบวนการการดำเนินงานนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน รวมไปถึงเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ เช่น Node เอ็ม ซี ยู หรือบอร์ด Arduino นั่นเองค่ะ ทั้งนี้เพื่อควบคุมการทำงาน การเปิดปิดกลไกการให้อาหาร เมื่อเราได้มาแล้วนะคะ ก็จะทำการออกแบบอุปกรณ์ต้นแบบ ซึ่งประกอบไปด้วยถังเก็บอาหาร มอเตอร์สำหรับหมุนจ่ายอาหาร เซ็นเซอร์วัดปริมาณอาหาร และบอร์ดควบคุมค่ะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ เราจะใช้แอปพลิเคชัน Blynk ซึ่งจะช่วยควบคุมการจ่ายอาหารผ่านผ่านระบบอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งมีฟีเจอร์สำหรับแจ้งเตือนอาหารที่เหลืออยู่ เพื่อส่งผลให้เจ้าของสามารถวางแผนการให้อาหารในครั้งถัดไปได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บอร์ด Arduino รุ่น อี เอส พี แปดสองหกหก สอง มอเตอร์เซอร์โว สาม โมดูลจอแสดงผล แอล ซี ดี สี่ load cell หรือเซ็นเซอร์น้ำหนักนะคะ ห้า เครื่องขยายสัญญาณให้กับ load cell รุ่น เอช เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ หก โมดูลนาฬิกา รุ่น อาร์ ที ซี ดี เอส สามสองสามหนึ่ง เจ็ด ตัวตัวจ้ำทั้งตัวผู้และตัวเมีย แปด สายอะแดปเตอร์ ขนาด ห้า โวลต์ เก้า สาย ยู เอส บี หรือสายชาร์จมือถือก็ได้ค่ะ สิบ แผ่นอะคริลิกใส สิบเอ็ด น้ำยาเชื่อมแผ่นอะคริลิก สิบสอง ถ้วยให้อาหาร และ สิบสาม โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ที่มีค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง เราจะศึกษาปัญหาและความต้องการของผู้ใช้ โดยปัญหาในการ ให้อาหารสัตว์เลี้ยงของผู้ใช้งานทั่วไปก็คือสำรวจได้จากพฤติกรรมการทานอาหารของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ สอง จะออกแบบและวางแผนการพัฒนา ออกแบบแผงวงจรควบคุม โดยใช้บอร์ด Arduino ค่ะ ทั้งนี้เรายังต้องออกแบบการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ วางแผนการทำงานของระบบโดยใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที สาม พัฒนาอุปกรณ์ต้นแบบและแอปพลิเคชัน สร้างตัวเครื่องให้อาหารโดยติดตั้งมอเตอร์เซ็นเซอร์และบอร์ดควบคุม เขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Arduino นะคะ พัฒนาแอปพลิเคชันควบคุม Innovator สี่ ทดสอบการใช้งาน การทดสอบระบบการให้อาหารอัตโนมัติในสถานการณ์จริงนะคะ จะทดสอบโดยตรวจสอบความแม่นยำในการจ่ายอาหารและความเสถียรของระบบ และการตอบสนองของแอปพลิเคชัน เก็บข้อมูลและความคิดเห็นของผู้ทดลอง ห้า ปรับปรุงและพัฒนาต่อยอด วิเคราะห์ผลทดสอบและข้อเสนอแนะ ปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องให้อาหารและฟังก์ชันในแอปให้มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผลการทดลอง จากการทดลองใช้งานจริงพบว่าเครื่องให้อาหารอัตโนมัติสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้ และตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี โดยระบบสามารถปล่อยอาหารให้สัตว์เลี้ยงได้ตรงตามช่วงเวลาที่ตั้งไว้ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังช่วยลดภาระและความกังวลของเจ้าของสัตว์เลี้ยง ในกรณีที่เจ้าของไม่สามารถอยู่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงได้ด้วยตนเองในช่วงเวลานั้นๆ ทั้งยังช่วยให้สัตว์เลี้ยงได้รับอาหารอย่างสม่ำเสมอ ตรงต่อเวลา และมีปริมาณอาหารที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้สัตว์เลี้ยงนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย เครื่องให้อาหารอัตโนมัตินี้ ได้รับการพัฒนาและออกแบบสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยสามารถควบคุม ตั้งเวลา และสั่งงาน การให้อาหารสัตว์เลี้ยงได้อย่างแม่นยำ ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างเสถียรและมีคุณภาพ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราโป๊ยเซียนคือยาดม ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ